ครับวันนี้นะครับมาเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรอง RO นะครับ เป็น ห้าสิบ จี พี ดี แต่ว่าใช้ถังน้ำสามใบเลยนะครับ นี่สเปคพิเศษหน่อย
ปิดทุกถังแล้วกันนะก็
อ่าปิดทุกถังเลย จะไม่เช็คค่าน้ำ
นี่ว่า
ในตัวที่สาม
เออ
โอ้โหตะกอนเยอะมาก อือหือ เยอะมากอะ
ตัวที่สอง ตัวแรกนะ ไม่ค่อยแน่นเลยสบายอย่างนี้ไม่ต้องกลัวรั่ว
ดังดีเหรอ
เออไม่มี ใส่ดีนะ
ตัวแรกทำไมไม่ค่อย มีตะกอนล่ะ
ไม่รู้ดิถ้าสุดท้ายรับหนักเลยอ่ะ
อ้าว อุ้ยเยอะอยู่
ไหนอะก้นเลยดิล้างเลย
เยอะเหมือนตัวที่สามอ่ะ
แล้ว
ภาพเมมเบรนก็
สีขาวนี่นะ
ใช้ได้อยู่
น็อตใช่ไหม
ได้เลยพี่
ดีนะ เนี่ย
ย่อใหม่ยังไม่เคยใช้ ลองดู
ก็ดีนะผมว่านะ
มากับเครื่อง ที่เป็นกองสี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม
พันเกลียวป่ะ
ดี
โอเคถ่ายน้ำทิ้งเนาะ
อืม อืม
โอเค โอเค เปิดน้ำไล่สามกระบอกล่างก่อนนะครับ โอ้ยลมแรงมาก
แรงสิ ห้าสิบ
ห้าสิบ จี เองนะ นี่ถ้าเราไม่ไล่ตัวนี้นะครับมันก็จะไปตันที่ membrane นะครับ membrane ก็จะอายุการใช้งานจะจะน้อยลง ควรจะ ทำซับตัวล่าง ก่อนทุกครั้งนะครับ ตรงกลางมีซึม
ไปใส่ก่อน พันเขียวใหม่มั้ง
อืม
พันเขียวใหม่ สี่ถังห้าถังก็ใช้ได้หมดเลย
อันนี้ก็ ไล่น้ำจากคาร์บอนนะครับก่อนลงถัง ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะ
อืม ไม่แรงนะ ทำแล้วขนาดนั้นนะ
โอเคเปิดสามถังพร้อมกัน
มีรั่วไหม มีรั่วจอไม่รั่วแล้วนะเอ้ยตรงนี้รั่วอีกกระบอกนี้ โอ้
อืมพันใหม่พันใหม่
ยเดี๋ยวเดี๋ยวย้ำก่อนย้ำก่อนย้ำก่อน
แน่นเลย
ไม่ขายออกเลยย้ำอันอัดไว้ใหม่ยังไม่แน่นไง
อืม อืมอืม
อืม โอ้
ไม่อยู่
ตัวที่สามอยู่ตัวนี้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็อยู่
หนึ่งสองได้นะเหลือสามนะ นะครับ
ไม่รู้แล้ว
น้ำออกจากถังนะครับขนาดที่เป็น ห้าสิบ จี แต่ว่ามีถังในด้านสามถังช่วยกันนะครับ ก็เลยไหลแรงอย่างกับพวก หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เลย